สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เช้านี้ก็มา ตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ ตัดท่อนพันธุ์อ้อยตามที่ว่า เพื่อนๆสั่งเข้ามานะครับ วันนี้ก็ เป็น นะครับมาตัด ท่อนพันธุ์ของ สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นสิงคโปร์2สายพันธุ์นะครับ เป็นสิงคโปร์เล็กสิงคโปร์ใหญ่นะครับ สิงคโปร์เล็กก็คือเหลืองสิงคโปร์นะครับ ส่วนสิงคโปร์ใหญ่นี่ก็คืออ้อยสิงคโปร์โบราณ หรือว่าอ้อยสำลีนะครับ ที่ แต่ละจังหวัดก็ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ดูนะฮะ ที่เห็นนี้อยู่ก็คือ เป็นสิงคโปร์2สายพันธุ์นะครับ ดูออกไหมครับเพื่อนๆครับ นี่ 2,000 นะครับ 3 ลำนี้ 2,000 นะฮะ เป็นสิงคโปร์2สายพันธุ์ ดูออกไหมครับว่าเป็นสิงคโปร์ไหนนะครับ สิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์หรือว่าเป็นสิงคโปร์สำลีนะครับ ดูออกไหมครับ นะครับ นี่คือถ้าเราดูเผินๆนะครับ ดูเผินๆแบบนี้ก็ ดูไม่ออกแหละครับว่าสิงคโปร์ไหนนะครับ นอกจากว่า เราปลูกแล้วนะครับ ปลูกแล้ว ปลูกเองนะครับ เราก็จะรู้ว่า สายพันธุ์แตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่สิงคโปร์เดียวกันนะครับ เป็นสิงคโปร์2สายพันธุ์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ สังเกต หรือว่า สมมติว่าท่านเคยปลูกแค่สายพันธุ์เดียวนะครับ ก็ อาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่นี่ก็คือ เป็น2สายพันธุ์นะครับ2สายพันธุ์ นะครับ เฉลยนะครับ เฉลย นะครับ สองลำนี้นะครับสองลำนี้ก็คือเป็นสิงคโปร์สำลีนะครับ เป็นสิงคโปร์โบราณนะครับ นี่ก็คือเป็นสิงคโปร์ โบราณสำหรับ เป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยฟั่นนะครับ อันนี้ก็คือ เปลือก แล้วก็ชาน นะครับเขาจะนิ่มมากๆนะครับ เป็น สายพันธุ์ทางปักใต้นะครับ เป็นอ้อยโบราณเลยนะครับ ก็ปลูกมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับ นี่คือ2ลำนี้นะครับ2ลำนี้ นะครับลำนี้ก็คือเป็นเหลืองสิงคโปร์นะครับ หรือว่าสิงคโปร์เล็ก นะครับ เหลืองสิงคโปร์ นะครับ อันนี้ ก็คือ นะครับ ก็คือเคี้ยวได้แล้วก็คั้นน้ำได้ทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับ คั้นน้ำได้ทั้งสองสายพันธุ์แล้วก็เคี้ยวได้ทั้งสองสายพันธุ์นะครับ แต่ ความนิ่มนะครับ สองลำนี้ก็จะนิ่มกว่านะครับจะนิ่มกว่า เปลือกเขาจะบางกว่านะครับ เหมาะสำหรับเคี้ยวเลยนะครับเคี้ยวเลย นะครับ ก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องความหวานนะครับเท่าที่ว่า ผม ทดลองคั้นนะครับทดลองคั้นชิมดูนะครับ ถ้าเทียบความหวาน 100% นะครับ ฝั่งนี้นี่ก็สิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์เนี่ยก็ สมมุติว่า หวาน100นะครับ หวานใน100ทางนี้ก็จะหวานประมาณ90นะครับ อ้อยสำลีนี่ก็จะหวานประมาณ90ความหวานจะน้อยกว่านะครับอ้อยสำลีจะหวานน้อยกว่าเหลืองสิงคโปร์ นะครับ แต่นี้ก็คือชานจะนิ่มกว่า เปลือกจะบางกว่านะครับก็มีข้อดีข้อเสียได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างละนิด นะครับ ก็ปลูกได้กันทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับก็ผมก็ปลูกอนุรักษ์กันไว้นะครับตอนนี้ก็มีไม่มากนะครับมีนิดหน่อยเพราะว่า เพิ่งได้ขยายพันธุ์ นะครับเพิ่งได้ขยายพันธุ์ไม่นานก็ รุ่นใหม่ก็ ยังเล็กๆอยู่นะครับส่วน รุ่นก่อนหน้านี้ก็ยังเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับก็ ตัดส่งให้ กับเพื่อนๆที่ขอแบ่งปันมานะครับ ก็ตัดไปก็ยังเหลืออีกไม่กี่ต้นแล้วล่ะครับ นะครับ นี่ก็ ดูนะครับสังเกตดูง่ายๆก็คือ เหมือนกับหลายๆท่านที่รู้นะครับก็คืออ้อย สิงคโปร์นะครับเขาก็จะมีร่องนะครับ มีร่องคือเห็นเด่นชัดเลยนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีร่องนี้ก็คือไม่ใช่สิงคโปร์นะครับ เนี่ยมีร่องนะครับ ในแต่ละ ปล้องนะครับก็จะมีร่องเหนือตานะครับเนี่ย ยาวนะครับมีร่องเหนือตานะครับ นี่คืออ้อยสำลีนะครับ ส่วนเหลืองสิงคโปร์นะครับ นี่นะครับก็คือมีร่องเหมือนกันนะครับ มีร่องเหมือนกัน แต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับที่ปลูกมาสังเกตดูนะครับ ร่องของ สิงคโปร์สำลีนี้นะครับ จะชัดเด่นจะใหญ่กว่า เหลืองสิงคโปร์นะครับจะใหญ่กว่า นะครับอันนี้ก็จะ เล็กกว่านิดหนึ่งนะครับเป็นร่องที่ว่าเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ สังเกต ง่ายๆนะครับถ้าคือเป็นสายพันธุ์สิงคโปร์นี่ก็ จะมีร่องเหนือตาทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าพันธุ์คล้ายๆกันนะครับ โดยที่ว่าไม่ใช่สิงคโปร์ นะครับก็ ถ้าเหลืองใกล้ๆกันบางทีก็ ไม่มีร่องนะครับ มีสิงคโปร์นะครับที่ว่ามีร่องแบบนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า นะครับเนี่ยถ้าเราดู แบบนี้นะครับ นี่ดูแบบนี้ นะครับเปรียบเทียบกันแบบนี้ก็จะดูไม่ค่อยออกนะครับ ดูไม่ค่อยออกเลยนะครับแต่ถ้าเราปลูกเองนะครับ ก็เราก็จะรู้นะครับเราก็แยกสายพันธุ์กันเพราะว่าได้เรียกกันง่ายๆนะครับก็คืออันนี้สิงคโปร์เล็กนี่ก็คือสิงคโปร์ใหญ่ นะครับ สาเหตุที่เรียก แบบนี้นะครับก็คือ ใบของเขานะครับ ใบของเขานะครับสิงคโปร์ใหญ่เนี่ยก็ใบของเขานี่จะ ใบเบ้อเร่อเลยนะครับใบใหญ่มาก นะครับใหญ่มากเวลา ตั้งชันอยู่นะครับใบของเขาเนี่ย จะโค้งงอแบบสวยงามมากนะครับ อันนี้จะโค้งงอสวยงามมากใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่มาก นะครับ โค้งงอ ส่วนสิงคโปร์เล็กนะครับก็คือ ใบจะเล็กนะครับเนี่ยนะครับสังเกตใบเขาจะเล็กนะครับ ตีว่าประมาณ นะครับ เล็กกว่าประมาณ 30 หรือ 40% นะครับใบจะเล็กกว่า นะครับ ต้นใหญ่แต่ว่าใบก็เล็ก นะครับ ก็เลยว่าเรียกกันง่ายๆว่าสิงคโปร์เล็ก นะครับส่วนสิงคโปร์ใหญ่ก็คือใบใหญ่ นะครับ แล้วก็ นะครับ สีนะครับสี เนี่ย ที่กาบนะครับ สีที่กาบนี่ก็ สีจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับท่านผู้ชมครับ สังเกตดูดีๆนะครับสีเขียวไม่เหมือนกันนะครับ สีเขียวไม่เหมือนกัน อันนี้จะออกเขียวเหลือง นะครับ เขียวเหลือง อันนี้ก็จะเขียว เข้มกว่านะครับ นี่ดูกันชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันนะครับ สีกาบ สีใบ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าปลูกใกล้ๆกันเนี่ยก็คือดูออกเลย นะครับ ดูออกเลยว่าคนละสีกันนะครับเราก็จะแบ่งสายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราปลูกพันธุ์เดียวเราก็จะไม่รู้ว่า เป็นสองสายพันธุ์นะครับก็นึกว่าสายพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่จริงๆก็คือเนี่ยครับดูชัดๆคือคนละสีกัน นะครับ แบ่งกัน เลยก็เรียกว่าคนละสีกันเลยนะครับ คนละสีกันนะครับนี่คือการสังเกตง่ายๆนะครับอ้อยสิงคโปร์2สายพันธุ์นะครับ ก็ปลูกได้ทั้ง2สายพันธุ์นะครับอร่อยมากหอมนะครับชานนิ่ม นะครับ เวลาหนีบนี่ก็ นะครับ เขาไม่ขาดนะครับเพราะว่า ชานเขานิ่มก็จริงแต่ว่า ความเหนียว เวลาคั้นน้ำนะครับ ก็ไม่ขาดเลยอันนี้นะครับ คำนี้ก็จะจัดส่งไปให้นะครับก็ แค่นี้กันก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ